มาแล้วครับพื้นที่แห่งอ้อมกอดของสายน้ำแห่งความมั่งคั่งครับ
อันนี้เหรอเนี่ยเหรอนี่คอนเซปต์เธอเหรอ
อันนี้ แอดมินก็ให้ชื่อไว้
อ๋อ อ้อมกอดแห่งสายอ้อมกอดสายน้ำแห่งความมั่งคั่ง
<laughs> อ่า ใช่ครับก็คือมีผืนน้ำแล้วก็มีคูน้ำล้อมรอบเนาะเป็นพื้นที่ภายในเนาะเราจะอยู่ด้านในนี้แล้วก็สวนไม้ด่างสวยๆนะครับ
ล้อมรอบ อันนี้คอนเซปต์นี้จริงๆก็ใกล้เคียงกับเฟสหนึ่งที่พี่เก้ทำเมื่อ10
ใช
กว่าปีที่แล้ว
่ใช่ใช่เนาะ
เนาะลักษณะก็คือมีน้ำโอบล้อมแหละแล้วก็ป้องกันคนเข้ามาจะมาหาเราก็อาจจะต้องว่ายน้ำมา
ล้อม ใช่ ใช่อันนี้พื้นที่ชั้นในนี่ก็จะเป็นพื้นที่อยู่อาศัยและพื้นที่ที่เราทำ
อ๋อ
กิจกรรมทำอะไรต่างๆเกี่ยวกับไม้ด่างอะไรพวกนี้เนาะแล้วรอบนอกก็จะเป็นสวนผสมผสานเนาะเป็นไม้ผลไม้อะไรพวกนี้เนาะ
อืม อืม จริงๆพี่เก้ก็ไม่ได้ตั้งเป้าที่จะ เป็นเกษตรกรในเรื่องของผักผ่ลไม้อะไรอย่างนั้นนะแต่ทำไว้
ใช ใช่นะครับก็คือทำ
support ชีวิตแหละ
ใช่ใช่เนาะ
นะระยะยาวความยั่งยืนใช่ไหมช้อย
เน้นความ joy ครับเน้นความ enjoy <laughs> เนาะ
เน้นความ joy นะคะแล้วก็มีหลายๆคนอาจจะบอกว่าเอ้ยพี่เก้ทำได้นี่พี่เก้มีตังค์นะต้องบอกต้องชี้แจงก่อนนะบางคนอาจจะมองว่า
ค่อยๆเริ่มนะ
พี่เก้อาจจะมีตังค์มาก่อนจริงไม่ใช่นะมันคือการเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆเนาะแล้วก็สะสมมาตรงนี้เราไม่ได้ใช้เงินอนาคตในการทำแล้วก็
ใช่ ใช่
ไม่มีเท้าก่ายหน้าผากแน่นอน
ใช่ ใช่ค่อยๆเริ่มค่อยๆทำค่อยๆเดินเนาะ
นะคะ ใช่ใช่ตาม flow ตาม flow
จริงผมจริง จริงๆผมก็เริ่มอย่างนี้มาตั้งแต่สมัยวัยรุ่นเลยเนาะมันก็เลยทำให้ นั่นแหละครับ
อืม
มีช่วงช้าช่วงเร็วช่วงอะไรบ้างเนาะสุดท้ายถ้าใคร
อืมจริงๆเพราะจริงๆพี่เก้ก็ทำเป็นลักษณะอย่างเงี้ยมาตั้งแต่มาก่อนการแล้วเหมือนกันนะตั้งแต่10
ใช่
กว่าปีที่แล้วเนาะ
20แล้ว
20แล้วเนาะตั้งแต่เฟสแรกแล้วเนาะ
เนาะ แต่พอเลยครับเฟสแรกเนาะก็เป็นลักษณะพื้นที่ที่จริงเราตั้งเป้าว่าจริงๆบั้นปลายชีวิตเราจะอยู่ยังไงเราก็ เดินไปตามนั้นช้าบ้างเร็วบ้างมีติดขัดบ้าง
อืม
ไปทางตรงไม่ได้ก็ไปทางอ้อม
อันนี้ไม่ใช่แนวทางในการเป็นเขาเรียกว่าสิ่งนี้ดีที่สุดนะทุกคนนะแต่พี่เก้แค่คิดถึงอนาคตที่มันไกลเรื่องของแหล่ง
อ่าฮะ ใช่ ใช่
พืชพันธุ์ธัญญาอาหารที่เราสามารถจัดสรรได้ในพื้นที่ในครอบครัวนะ
ใช่ อยู่เกษตรมันมีงานทำแล้วก็
ใช่ เพราะเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วอย่างเทรนหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็เป็นเทรนที่คนชอบแหละแต่จริงๆแล้วเรามองถึงเรื่องของแหล่งอาหารที่เราสามารถผลิตได้เองเลี้ยงในครอบครัวแล้วก็ไม่ว่าจะเกิดอะไร ที่มันเป็นเรื่องของภายนอกเนี่ยเราก็สามารถอยู่ในพื้นที่นี้ได้ทุกคนแล้วก็ อยู่ได้เป็นปีโดยไม่ต้องออกบ้านก็ได้อ่ะ
แล้วยุคสมัยนี้ครับมันมีเรื่องของออนไลน์เข้ามาเนาะถ้าใครมีพื้นที่ที่เราดูแลตัวเองได้อยู่ภายในพื้นที่แล้วก็สามารถประกอบอาชีพแล้วทำออนไลน์ได้นะมีอินเทอร์เน็ตเข้าถึงไฟฟ้าเข้าถึงเนี่ยก็ผมว่าจริงๆอยู่ทุกที่แหละสังเกตไหมครับนะครับเสา 5G อยู่ตรงนี้
นี่เหรอนี่เหรออ๋อ
<laughs> สองเสาเลย
สองเสาเลยเป็นของเรา เป็นของเรา
สัญญาณเต็มเปี่ยม
อ๋อนี่เสานี่ใช่ไหม
เนาะเคเบิลก็มีถ้าจะเลือกใช้เนาะเดี๋ยวมาดูเนี่ยครับสิ่ง
ที่
ที่ สำคัญในยุคนี้เนาะ
นี่ผู้ช่วยค่ะพี่ช่วยเป็นไงบ้างคะ
นะ
ฟินเลยค่ะ
ฟินเลยผู้ช่วยบอกว่าฟินตั้งแต่ตอนที่
มาแต่เช้าเลย
มา เขาเรียกอะไรล่ะมาเปิดทางเจ้าที่เจ้าทางแล้วเนาะ
ใช่ ครับเริ่มจากเล็กๆครับจริงๆผมก็เริ่มจากเล็กๆมาตั้งแต่
เออนี่
ตื่นเต้นมากเลย
สมัยวัยรุ่นแหละเนาะอ่ะนั่นแหละครับไม่ได้เริ่มคิดใหญ่ไว้แต่เริ่มจากเล็กๆมันจะเสมอเลยเนาะ
ใช่เสมอเลยเสมอเลยนะไม่เคยเกินตัวนะคะ
ครับ
บางคนนั่นแหละอย่างที่บอกแล้วเอ้ยพี่เกมีอยู่แล้วต้นทุนที่บ้านดีแล้วพ่อแม่ให้ไว้ไม่มีนะไม่มีนะคะ
ถ้าเทียบกับหลายๆคนถ้าเทียบกับหลายๆคนนี้ผมถ้าเทียบเป็นจำนวนผมอาจจะไม่เทียบเท่าด้วยซ้ำเนาะแต่จริงๆแล้วจริงๆถ้าเกิดเราค่อยๆเริ่มทำจากเล็กๆที่เรามีได้เนี่ยมัน
อันนี้ชี้แจงก่อน อืม ใช่
happy กว่าเยอะ
อย่าเรียกจากศูนย์เรียกจากติดลบดีกว่านะคะ
ใช่
เนาะแต่เราไม่ค่อยมาเล่า story ชีวิตที่มันดูลำบากลำบากเท่าไหร่เนาะเพราะว่ามันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเนาะ
รถมาครับ ใช่ใช่ใช่
นี่สวยมากเลยทุกคนดูเป็น inspire ได้นะคะแล้วก็ใครชอบแนวนี้อะไรยังไงก็เริ่มจากเล็กๆเนาะ ไปแล้วค่ะเดี๋ยวมาอัปเดตเพิ่มค่ะ Forest Hut Garden Phase 2 นะคะ
ไม้เจียว
เด็กมีที่วิ่งเล่นละ
ที่วิ่งเล่น